โทรใหม่โทรใหม่
ฮัลโหลฮัลโหล
หรอ
ค่ะสวัสดีค่ะขอสายกะหรี่เบลหน่อยค่ะที่ได้มาตอแหลด่าคนนึกว่าสัตว์เดรัจฉานตัวเองสวยมากเลยค่ะอีหน้านกเงือก ร้องไห้เลยร้องไห้เลยอยู่ต่อหน้าผู้ชายทำมาเป็นแอปเบลทูเร่
เบลไม่ได้ทำเป็นแอปเหมือนคุณนะคะ
ขอโทษนะคะเธอเนี่ยแอปนี่ก็ฉันนี่คืออีหน้าหี ตอแหลอยู่ล่านเพราะไม่ได้สั่งสอนอีควายตังไรหน้าแตกแตกกีบดอกทองช้างเพชรหน้าหนังไก่กรอบอี กะหรี่โกริเบอรี่
อุ๊ยเดลิเวอรี่พอดีเบลชอบเลยค่ะ
ขอโทษนะคะน้องเบล น้องเบลคงจะรักผู้ชายมากเลยสินะคะทำมาเป็นใส่ซื่อบริสุทธิ์ผุดผ่องขอโทษนะคะคนอย่างน้องนะคะก็จะทำเมีย ไม่มีใครก็ทำเมียหรือเข้าใจไว้ด้วยนะอินหน้าหนังแตก
คุณรู้ไหมคะว่าเมื่อกี้ผู้ชายคนนั้นบอกกับฉันว่าอะไร
เขาบอกว่าอะไร
เขาบอกฉันว่าอยากจะโยนเขาบอกว่าอยากจะโยนเนี่ยลงหนองหานไปซะเขาอยากจะอภัยทานให้กับสัตว์เดรัจฉานอย่างคุณนะคะแบบ ไล่สัตว์ล้าน
นี่ ฉันไม่เชื่อพี่กัดไม่มีทางพูดอย่างนี้กับฉันเด็ดขาดฉันไม่เชื่อ
ถ้าคุณไม่เชื่อนะคะ <laughs> ฉันจะอธิบายยังไงอะค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าคุณเมาแล้วล่านแล้วก็บุกเข้ามาในห้องเขาอะค่ะแบบหน้าด้าน
นี่แกกล้าด่าฉันอย่างนี้เหรอ เบล อีเด็กเปรตฉันบอกให้แกรู้ไว้นะว่าคนอย่างแกน่ะไม่มีทางสู้อะไรฉันได้เลยรู้จักการศึกษาหน้าตาความรู้กิริยามารยาททุกอย่างฉันเหนือกว่าเห็นเรียนให้จบม.6 กันดีไหมคะก่อนที่จะคิดหาผัวน่ะอีบ้า
เบลไม่เคยหาผัวนะคะมีแต่ผัวคุณมาหาเบล
แก อีเบลแก กล้าลองดีฉันใช่ไหม แกกล้าลองดีฉันใช่ไหมแกรู้ไหมว่าฉันอะแรงแค่ไหน
ใคร
กล้าลองดีกับฉันมากใช่ไหมจ๊ะน้องน้องรู้ไหมว่าถ้าพี่โกรธขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วก็น้องมีปัญหาแน่
พี่คะนี่มันก็ดึกมากแล้วถ้าเบลนอนไม่ครบ6 ชั่วโมงเบลต้องขอบตาคำมากและคุณพี่คะถ้าคุณพี่ไม่นอนครบ6 ชั่วโมงเหมือนเบล ความกระบี่ความร่านของคุณพี่จะสื่อออกมาทางขอบตาซึ่งจะดำค่ะ
ขอโทษนะคะน้องเบลน้องจะนอนหรือไม่นอนยังไงพี่ว่าแต่น้องก็จะนอนในโรงนะคะว่าน้องเป็นกะหรี่ร่างเชื่อเมื่อผู้ชายไปทั่วอย่างเงี้ยใครก็จะน้องจะเมียคะน้องค่ะพี่จะบอกให้น้องรู้ไว้นะ ว่ารูหีคุณน้องกลวงเหมือนตู้เย็นซันโยหน้าตานี่โกแบบอเมริกาใต้ผู้หญิงคนไหนเขาจะเอาอย่างนี้คะผู้ชายไม่มีใครเข้าผู้หญิงทำเมียหรอกค่ะขอโทษนะคะน้องเป็นได้แค่เด็กม.4 เข้ากรุงป้ายยี่ห้อผู้โรงเรียนอยู่ห่างไกลทีวีไม่ชัดอย่างเงี้ยจะมาสู้อะไรดีเจแบบไฮโซแบบพี่ได้ล่ะคะ
ถ้าพี่ไฮโซคงจะไม่บุกเมามาห้องคนอื่นมาร่ามมาด่า คนนี้หรอกค่ะ
แต่ว่าพี่กับโชกุนนี่ก็เคยคุยกันอยู่นะถ้าพี่บอกว่าน้องเบลเนี่ยหม้อพี่กัดแล้วทิ้งโชกุน มันจะเป็นยังไงนะ
เบลถือคติที่ว่าอย่าได้แคร์สื่อใดๆอะค่ะ
ต้องแคร์เหมือนกันนะคะเพราะอย่างน้องก็แทบจะไม่มีสื่อแคร์อยู่แล้ว นี่
ถ้าสื่อไม่แคร์
พี่ อยากจะเทศนาโปรดสัตว์ให้น้องจริงๆเลยนะคะอีพวกกะหรี่หีเบิกบานร่านผู้ชายมั่วเซ็กไปวันๆไม่มีใครก็สนใจใยดีหน้าอย่างแกหรอก
ถ้าเขาไม่สนใจเขาคงไม่โทรหาฉันหรอกค่ะไม่เหมือนแกที่บุกไปหาเขาถึงห้อง
ฉันไม่ได้บุกมาหาเขาเขาเรียกฉันมาต่างหากอีหน้าด้านไร้ยางอายที่สุดด่าคนอื่นเขาไม่ดูหน้าตัวเองอีนี่มัน
ฮัลโหลฮัลโหลน้องเบลฮัลโหลสวัสดีค่ะนะน้องเบลใช่ไหมคะ ฮัลโหลพี่เป็นประธานลีดนะคะ
ค่ะ
รู้จักพี่ไหมคะพี่ประธานลีดเองค่ะของโรงเรียนน้องอะค่ะ
พี่ชูชูเหรอคะ
ค่ะ พี่เองค่ะ
อ้าว
น้องไม่คนเมื่อกี้คือ
เป็นไงเนี่ยกะหรี่ร่ามเงินได้ยังไง
เพื่อนพี่นะคะน้อง
อุ๊ยตายแล้วพี่ชูชู ไปคบเพื่อนกันได้ไงคะเดี๋ยวก็ติดนิสัยกะหรี่หรอกค่ะ
นี่น้องเบลควรจะรู้นะคะว่าที่ต่ำที่สูงคืออะไรคือพี่เป็นรุ่นพี่เข้าใจไหมคะพูดจาก็ต้องให้เกียรตินิดนึงระวังนะคะเรียนไม่จบแล้วน้องจะได้เจอของดีจากรุ่นพี่เพราะพี่ก็ไม่ชอบเหมือนกันพี่ฟังมานานเหมือนกันนะคะน้องคะน้องก้าวก่ายพี่เพื่อนพี่ก่อนนะพี่ไม่อยากมีเรื่องกับน้องเลยนะแต่น้องเริ่มก่อน น้องเริ่มก่อนถ้าเกิดพรุ่งนี้พี่ไปบุกมาแล้วน้องจะอยู่ไม่ได้นะคะน้องจำไว้ด้วยเพราะพี่ก็ไม่ชอบให้ใครมาหาเรื่องเหมือนกันพี่พวกพี่อยู่ของพวกพี่ดีๆแล้วน้องมาปากดีแบบนี้น้องระวังเจอของจริงนะคะ เข้าใจไหมคะ ระวังไม่ได้เดินในโรงเรียนนะคะระวังไม่ได้เดินในโรงเรียนเพราะพี่ก็จบมาก่อนผ่านมาก่อน เป็นเด็กอะมารุ่นหลังระวังไว้ด้วยนะคะระวังตัวพี่พูดคำว่าระวังตัวค่ะน้องจะแอบจะคบผู้ชายจะคุยกับใครพี่ไม่เคยสนใจค่ะแต่ที่แน่ๆน้องจำไว้ว่าอย่ามาก้าวก่ายกับพวกพี่เพราะถ้าพี่กัดพี่ไม่ใช่กัดไม่ปล่อยนะคะเพราะมันตายตั้งแต่ยังไม่คายออกมาจากปากเลยค่ะ
แต่พี่ชูชูคะเขาเป็นคนมาว่า
ว่าอะไรคะ
จะเบิกก่อนนะ
แล้วน้องเวลเมื่อกี้น้องเบลด่าเขาว่ากะหรี่น้องหมายความว่ายังไงคะด่าเพื่อนพี่ว่ากะหรี่หมายความว่าไงคะ
แต่เขาเป็นคนว่าเบลก่อนค่ะเขาแย่งมือถือมาจากที่การ์ดอะค่ะ
นี่ น้องฟังไว้นะไอ้การ์ดกับอีเนี่ย มันเป็นเพื่อนกัน เข้าใจปะการ์ดกับม่อนน่ะการ์ดกับม่อนมันเป็นเพื่อนที่สนิทกันมาก แล้วเบลมาว่าพี่เขาอย่างเงี้ยเบลให้เกียรติหน่อยได้ไหมคะให้เกียรติหน่อยได้ปะหรือมึงจะเอาหรือจะเอา หรือจะเอา
เอาค่ะ
เอามาเลยมึงว่ามาเลยที่ไหน พี่ชูชูนะคะน้องจำไว้ด้วยพี่ชูชูไม่เคยหาเรื่องใครก่อนแต่ถ้าเธอไม่ตบฉันจะตบให้เธอไม่ตบฉันตบเองเธอจะเอายังไง ฉันตบเอง
เอาอย่างก็ได้ ฉันจะไล่เธอออกจากโรงเรียนเธอรู้ไหมว่าฉันเป็นลูกใครที่
จ้า สวยงามจ้า สวยมากจ้าลูกสาวท่านผอ.ดอกท่อนพันลงนี่ไง อำนาจมืดแล้วไงมึงจะเอาไง คิดว่าตัวเองสวยแอบแบลเลิศเท่ที่สุดในงานโรงเรียนของมึงอีปัญญาอ่อนเสียสถาบันบ้าผู้ชายแต่เด็กอีควายกล้ามีเรื่องกับประธานหลีกคนอย่างมึงน่ะแทบมันจะไม่ได้อยู่โรงเรียนมึงระวังเถอะมึงไปต่อที่มหาลัยไหนมึงระวังไม่ได้เข้านะ มึงระวังมึงไม่รู้แล้วว่ากูเป็นพวกใครเล่นแบบเล่นไม่รู้จักที่รู้จักถิ่นเล่นไม่รู้จักระดับการศึกษาไม่รู้จักหน้าตาไม่รู้จักฐานะการเงินกูเดี๋ยวมึงเจอ คนอย่างมึงกะหรี่ลั่นแรกลั่นอย่างมึงน่ะกูเก็บไปกี่คนแล้วกูเก็บไปกี่คนแล้วกูเก็บไปกี่คนแล้ว
พี่ชูชูคงจะรู้นะคะว่าเบลก็เก็บมากี่คนแล้วเหมือนกัน
เก็บไปกี่คนแล้วเหมือนกันเก็บอะไรเนี่ยแกขอโทษนะฮะ น้องเบลเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า น้องคะพี่รุ่นไหนคะพี่รุ่นไหนน้องรุ่นไหนสำเนียกหนังหน้าตัวเองในกระจกค่ะดูว่าตัวเองน่ะรุ่นไหนระดับไหนเก่งแค่ไหนเชียวมาต่อกรกับฉันเธอเป็นใครฉันเป็นใครระดับไหนเธอน่ะก็เป็นแค่เศษกะหรี่ใต้ตีนดิฉันเป็นแค่เศษกะหรี่ใต้ส้นตีนของกระเทยคนหนึ่งอย่าหือไม่ชอบ
เบลไม่ได้อยู่ใต้ส้นตีนพี่ชูชูนะคะพี่ชูชูเป็นประธานรีดสายศิลป์แต่เบล สายวิทย์
แล้วไงคะจะวิทย์จะสิ่งแต่ถ้าเกิดมันเจอหน้ากันแล้วพิษก็ตก และไม่ต้องมากระหรี่รอเรือให้มันชัดมากนะคะน้องเบล พี่จะบอกเลยนะคะว่าคุณอย่างน้องเนี่ยอยู่ได้อีกไม่เลยค่ะผู้หญิงที่ทำตัวในสังคมแบบนี้อยู่ได้อีกไม่นานก็ต้องโดนคนไล่ออกจากโรงเรียนค่ะเพราะอะไรคะท้องก่อนแต่งไม่ใช่ท้องก่อนแต่งสิคะท้องก่อนจบไม่ใช่จบม.6 นะคะจบเทอมนี้นะคะอีดอก เพราะกะหรี่ร่างแรกรั่วมั่วติดตลอดเวลาขอโทษนะคะคุณน้องที่จะบอกเลยค่ะว่าเสนอตัวให้ผู้ชายเขายังไม่เอาเลยทฤษฎีศักดิ์ศรีของมนุษย์คงใช้ด้วยไม่ได้นะคะและน้องจะดันทุรังเสอะหน้าเข้ามาให้ผู้ชายเย็ดทำไมคะ มาให้พวกพี่เวทนาความจนตรอกไรที่ไปได้ก็เชิญค่ะเพียงแต่ว่าพี่กลัวแม่น้องที่กระเดียดเหี่ยวมาหากินทุกเช้ายังจะมารับรู้ความกระหรี่ในใจของลูกและจะพานกระอักเลือดตายเสียก่อน เพราะฉะนั้นแล้วนะคะน้องฟังพี่ดีๆอีกครั้งพี่จะไม่ชอบพูดซ้ำๆซากๆถ้าจะมีเรื่องกับพี่พี่จัดให้ถ้าน้องไม่จบพี่จบเอง ชัดไหมคะ
พี่ชูชูค่ะ
มึงจะทำไมทำไม อะไรคะน้องเบลทำไมคะ
พี่ชู ควรจะรู้ไว้นะคะว่าเบลอยู่ระดับไหน พี่เลมอน ซึ่งเลมอนไหนเบลก็ไม่รู้นะคะแต่ว่าถ้าพูดถึงความกระหรี่ความล่าและความดอก การที่พี่ชูชูมาด่าเบลเช่นนั้น เบลจะบอกได้เลยว่ามันเข้าตัวอีเลมอนคนนั้นอย่างเต็มๆค่ะ
เหรอคะ
เบลไม่ได้มีต้อง
ตอนนี้กูเอาอีเลมอนออกไปก่อนกูเอาเลมอนออกไปก่อนตอนนี้มึงมีปัญหากับกูประธานลีดกูอ่ะมีปัญหากับมึงกูจะมีปัญหากับมึงเข้าใจไปอีเบลกูจะมีปัญหากับมึง และเลิกสักทีนะที่นิสัยตอแหลแรดกะหรี่ทำเป็นใส่ร้ายคนนู้นคนนี้เขาไปทั่วทุเรศค่ะน้องน้องอย่าทำแบบนี้ค่ะมันไม่ใช่สมบัติของผู้ดีที่เขาทำกันนะคะหนังสือผู้ดีน่ะไปต้มอ่านเอาซะบ้างพูดจาตลาดตลาดพี่รับไม่ค่อยจะได้นะคะน้อง
ไม่ทราบว่าใครกันแน่คะที่พูดจาประหลาดประหลาด อยากคิดเขาเป็นรีด เป็นประธานรีดสายศิลป์แล้วจะมาข่มประธานรีดสายวิทย์คณิตของเบลได้
ขอโทษนะคะ สายวิคณิตของเบลเนี่ยอีกไม่นานก็จบแล้วค่ะเพราะน้องก็ต้องท้องก่อนแต่อีกะลี พี่น่ะรีดค่ะรีเดอร์ส่วนน้องน่ะพวงลีด
ถ้าเบลใช้พวงหรีดคงจะเป็นพวงหรีดที่สวยงามมาก
สวยงามค่ะใช่สวยงามน่าลงมากเลยอีดอกปากหมาจริยำต่ำช้าอีกะหรี่ขี้ยามอแกระเบิดอีปาดูดเย็ดหีแต่กับฝาผนังพังพืชยืดดอกแต่หีลากสุอีตรงตูดบุตตุตีหมีทะเลทรายอีควายไปตายที่หนอนเด็กนะคะพูดจาด่ากับใครด่าไม่เป็นแล้วอย่าด่าค่ะพี่กำคาญพวกแอบแบลก็จะเป็นแค่อีดอก
จากที่แบบ
ถ้ามันเป็นกะหรี่แอบแบลใสๆคิดว่าใครเขาจะสนใจมันคืออีหน้าเงือกมึงสวยตายห่าและโชกุนน่ะถามจริงที่เขาเลิกกับมึงเพราะอะไรอีดอกเขาคบกับมึงเพราะเขาต้องการเก็บลูกบอลให้ครบกับอีดอกเพื่อไปหานู่นค่ะเทพมังกร เข้าใจป่ะเพราะคนอย่างมึงเขาคิดว่ามึงเป็นเทพนิยายในตัวการ์ตูนอีดอกเขากำลังจะจับมึงเข้าโปเกบอลมึงโง่หรือเปล่าเนี่ยมึงคิดว่าเขาคบมึงเพราะเขาพิศวาสหนังหน้ามึงเหรอ
แน่นอนค่ะ
แน่นอนแน่นอน
เบลทั้งน่ารักทั้งสวยขนาดนี้เขาคงจะไม่สนใจอะไรนอกจากความอุ่นและความสวยของเบลค่ะ
ขุดป่าอีอ้วน
ไม่เหมือนพี่ชูนะคะทั้งอ้วนทั้งเตี้ยทั้งดำ แบนแต่แต่ขนาดนั้นมั่นใจเลยค่ะถ้าเป็นโชกุนกับกัสยังไงยังไงล้านเปอร์เซ็นต์ก็ต้องเป็นของเบลค่ะ
นี่ เอากลับไปให้ได้ก่อนเถอะค่ะ เอามันไปให้ได้ก่อนเถอะมึงมีปัญญาเอามันไปให้ได้ก่อนเถอะมีปัญญาหรือเปล่าอย่าดีแต่ปากอย่าสำรอกแต่เรื่องทุเรศทุเรศออกมาเข้าใจไหมคะอีสมองกวงหน้าหมอยหอยเน่าเศร้าพนกตลอดไปอีหมีแพนด้าหน้าหีหมีควายอีกะหลี่หน้าหีอปีพจีสวาหีลูกกวงโบอีดอก ถามจริงทางบ้านมึงขายหนมครกปะนี่อีเหี้ยเข้าไปหยอดน้ำว่าวในรูหีออกมาได้เป็นตะแคงตะแคงตะแคงอีดอกผลิตถามจริงในรูหีนี่คือมีอะไรคะอีดอกฮะสุวรรณภูมิที่2หรอ ถ้าอากาศยานรับองคชาตฟรีทั่วประเทศเลยไงคะคุณน้อง อายซะมั่งนะ
ก็นะคะ
อายุเท่านี้เองอะก็ยังเรียนไม่จบเลยอะทำไมคุณน้องเร็วชั่วต่ำซ้ายอย่างนี้คะ
ไม่
เรียนก็ยังไม่จบอะไม่อายตัวเองบ้างหรือไงฮะทุเรศพี่รับไม่ได้ค่ะพี่อยากจะอ้วก
เบลต่างหากนะคะที่จะรับชูชูไม่ได้เพราะได้ข่าวว่าติด04ตัวยังไม่ได้แก้ไปแต่เต็มที่แล้ว คงจะต้องวางอนาคต ใต้สะพานลอยไว้ได้แล้วนะคะชูชู
ถ้าเกิดกูจะต้องขายของใต้สะพานลอยมึงก็ต้องมายืนขายหีตั้งคนใต้ต้นมะม่วงแค่ใต้สะพานลอยนั่นแหละ เพราะมึงก็ไม่ได้เก่งและขอโทษนะคะคนระดับชูชูซื้อใบปริญญาได้อยู่แล้ว จำสกลาหัวไว้ด้วย รุ่นพี่มึงยังไม่เว้น
ก็นะคะ
เก่งมากใช่ไหมมึงเก่งมากใช่ไหม
สะพานลอยน่ะ
มึงเก่งมากใช่ไหมมึงเก่งมากใช่ไหม
แต่ครับ
มึงเก่งมากใช่ไหมคะคุณน้องมึงเก่งมากเลยใช่ไหม
ใช่